เอา 800,000 โดย ตื่มให้แหน่เด้อ
บ่วุ่นนี่เด้อแบ่งครึ่งให้ข่อย
แบ่งครึ่งเนาะบ่แบ่งครึ่งบ่ได้นะบ่เชียงเอ้ย ตายดิ
กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสู่ขู่สู่คนพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเสียงน้อยอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็มาพบมาเจอกับบ่าวเสียงมื้อนี้พี่น้องเนาะกับตอนเช้าบรรยากาศ สิได้เดินทางไปเมืองเซโปนพุ่นแหละมื้อนี้พี่น้องเนาะ ก็พอดีมีนำเครื่องของเสื้อผ้าหน้าแพรเป็นหลายสิ่งหลายอย่างอยู่พี่น้องเนาะไม่ว่าสิเป็นอุปกรณ์การเรียนก็เป็นข้าวต้มขนมขนมนมเนยพี่น้องเอ้ยถือว่า หลายพี่น้องเนาะนี่แหละ โทษพี่น้องเนาะไปรุ่นน้ำกันก็ไปน้ำกันกับทีมงานคือเก่ามื้อนี้พี่น้องเนาะมีบ่เตียงทองบ่จัน แล้วก็อาจจะตามมาอีกทั้งอานาบ่พรสตูดิโอแต่ว่าไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องเนาะยินทางบ่เตียงเพิ่นแจ้งมาเมื่อวานนี้พี่น้องเอ้ยก็ไปกับบ่เสียงก็ไปกับรถบ่บุญสองคนพี่น้องเอ้ยแต่ว่าตามหลังกันไปนี่พี่น้องเนาะ ก็เสื้อผ้าหน้าเพที่บ่เสียงสิไปนำบริจาคทางพ่อแม่พี่น้องเฮาอยู่ทางเมืองเซโปนนี่เป็นของทาง พี่แดงพี่น้องเนาะอยู่ อันน่ะทางร้อยเอ็ดพี่น้องเอ้ยทางพี่เพิ่นก็นำเครื่องของ ข้ามมาส่งให้เฮาถึงที่เลยพี่น้องเนาะก็ป้าพี่น้องเอ้ยถือว่าหลายกับบ่เสียงก็ได้คัดแยกเป็นที่เฮียมห้อยแล้วพี่น้องเนาะกันนี่แหละพี่น้องเอ้ย คนอื่นเนาะพี่น้องเนาะบ่เสียงก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทางพี่แดงด้วยงานจิตอาสาที่มานำกันมาส่งถึงที่ก็ขอให้ทางพี่และทีมงานจิตอาสาจงมีแต่สุขภาพ ร่างกายแข็งแรงเด้อเนาะความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมมุ่งมั่นปรารถนาเนาะสาธุพี่น้องเนาะป้าพี่น้องเดี๋ยวคนซอยกันได้พี่น้องบ้านนี้ ถือว่าลายพี่น้องเนาะผู้ว่าบุญก็มาแล้วพี่น้องเอ้ยป้าทุ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เอาบุญ
นะ
สบายดี
เอาโดยสบายดีเนาะ
<laughs> มาแต่เช้าแต่เช้ามื้อนี้เพราะว่า
ตีนหัว
ฮะ
ตีนหัวอีกเลย
รถไข่กับเพ่
กินห้วยอีกแล้ว
หัวอีกเลย
โอ้เนาะ
ตีมันแตกเมื่อกี้ดิ
ที่ยังก็หัว
ปวดโพ่หน้ารถ บ่บุญจับอีหยังกับเพ่นั่น
โอ้ ยเบิดคันหนึ่งในคันหนึ่งมันยังนี่
มันจนขนาดอ้าวแม่นเอาอีกแล้วบ่นะ
ยางเบนใช่บ่
แม่น
มันหัว
มันจนรุดออกหมดเลยอันนี้เมื่อกี้นี่
รุดออกเลย
เอาบ่บุญขี่ในเพ่นั่น
เจ้าก็บ่เอาคันนั้นมา
ข้างในก็หัก
นั่นกับเพ่เหรอ
ติดเพื่อจะได้
โอ้เนาะมื้อนี้อันน่ะ
คือแผลยังซ้ำนะเดี๋ยวนี้
ภรรยามาส่งเลยมื้อนี้เนาะ
ส่ง
โอ้ยนะ
ขี่บ่ได้
เพราะว่าคันนั้นมาบ่ได้
เอาบ่ได้ติดบ่ได้เมื่อยติด
โอ
นี่เกือบบ่รอดนี่ก็ได้
้ นี่ยัง
บัดเอานี่มามันยังรุดออกเลย
รถออกวัดทั่ว
โอ้ย
เนาะพี่น้องเอ้ย
ยางมา
ยังข่อยยังบ่ได้คนขึ้นได้รอเจ้าอยู่นี่
ไปเจ้าคือบ่ขนขึ้น
บ่แล้วข่อยก็หากันอาบน้ำแล้วกี้นี่
เมื่อยอีกแล้ว
<laughs> เพื่อตากเสื้อผ้านะแพ้เต็มอยู่หลังบ้านนะข่อยก็
ไผซักนะ
เมียซักแล้วข่อยตาก แบ่งครึ่ง พอตัวเนาะอ่ะเตรียมสถานที่ก่อนบาดนี้เนาะ นี่ใดเด้มันนี่ เจอฝนตกลงแบบมันชักอะไร เดี๋ยวดึงมันมาก่อนเนาะ ถ้าฝนตก ไปโอเคเนาะว่าบุญ
นะ
จะกินข้าวแล้วว่าเจ้านะ
กินนะ
กินแล้ว
หน่อไม้ต้ม
โอ้ออกมาเนี่ยเริ่มมาเพื่อนเนี่ย
ชื่อตลาดนัดเมื่อเช้านี่เพราะว่าบ่ได้ซื้ออันนั้น
อ่ะ
น้ำพอค้าไม่ขายเพิ่นแต่เฮิงนะ บ่ได้ผ่านเส้นเพิ่นขายหน่อไม้บัดนี้ได้ซื้ออันเพิ่นต้ม
โอ้ ลบโอ้ยเนาะลูกศิษย์ลูกหานี่กะ ชัดแหละนี่ อยากช่วยเลยแท้ ช่วยเป็นกำลังใจก็พอแล้ว <laughs> ยังบุลบอีกอยู่ไหนบุญอึ๊บ โอ้ ดีเด้อบ่บุญบ่เบิดได้
อ๋อโต ฝนสิบ่ตกค่ำบ่นี่เนาะ
จักแหละ เราเขามีเพตังอยู่ มีเพเด่นทางพีอันเพิ่นให้มาได้มื้อน่ะเอาตัวนั้นได้พก
มีบ่
อ๋อตัวนี้จัมโบ้เลยตัวนี้ จัมโบ้เลยตัวนี้
บ่ได้เปียกบ่อันมื้อนั้น
บ่ โอเคอยู่
ก็มีชุ่มๆแน่เนาะ
แต่เปียกก็แบบนิดนึงเนาะบ่หลายปานใด อ่ะ โอ้ อย่างกัน
ถุงยางก็ขาด
คอยแท้นี่ เอาใส่ตัวนั้นว่าบุ
หึ นี่บ่
ตัวใหญ่จัมโบ้นี่อ่ะ
มาสิมา
อ่ะ
มันเป็นถุงดำพลอย
โอ้แม่งชานี่ เอ้า
โอ้ตุ๊กตาบ่นี่
ตาบาร์บี้
เฮ้ยเอามือนอนกอดนี่
เพราะเธอจะบี้ให้มันสุดๆ <laughs> นะเดี๋ยวอีกถุงหนึง ตัวนี้ก็แตกบ่เป็นหยังปกเอา เนาะอ่ะ
เบิดแล้วบ่
ตัวนี้ เป็นหน้าอันนั้นเอาไว้ข้างในเนาะ
สมมุติบ่
เป็นสมุดปึ้มมิกซอ
อ๋อ
เนาะ
ไว้ข้างในก็ได้นะ
ปกก่อนบานนี้เนาะ ยึดบ่บุญ เอาเห็ดจิกด้วยเนาะ จิกมาเลย
เชือกมัดบ่
เชือกตัวเขียวตัวนี้หันละ
แล้วมันปิว
จิก บาง กันลม กันลมจะแท้
นะ มัดไว้
ไปถึงอยู่บ่ เฮ้ยคือสอดไปคือเฮียแท้นี่ว่าบุญ ต้องมาแต่งแท้นี่เบิ่ง เอ้า รุดชับบาทนี่
ได้อยู่บ่
อ่ะ ตัวนี้รุดตัวนี้ มันสิบ่ตกมาเนาะฝนก็
จังหวะ
ใส่
สิตกอยู่บ่ฝนมัน
นะ โอเคเนาะบ่บุญ
โอเคละเช็คยางก่อน
ใส่เอ้า ผ้าห่มเอาเนาะนี่แหละก็สิไปตุ้มแมลงกลางป่ากลางดง เนาะบ่บุญแบ่งกันเลยเฮานี่
ฮะแบ่งครึ่งบ่
เป็นครึ่ง ห่ออย่างดีเลย
ไปหาอัน หม้อก่อนเด้อซะ ทอดไข่เจียวเด้ เจียวกันมื้อแลง
อ่ะเนาะ เดี๋ยวตัวนี้เข้าไปข้างใน ฮะโอเคเนาะบ่บุญเนาะบัดนี้
อ่ะเรียบร้อย
สิได้เดินทางบัดนี้พี่น้องสวยแล้ว ทั้งบ่เตียงกับบ่จันก็ท่าอยู่ว่าซั่นเนาะ บอกมาจักเทื่อเพิ่นว่า โอ้ยไปซะเนาะพี่น้องเนาะจังไดก็เดินทางไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องเนาะเมืองเซโปนโอเคพี่น้องเนาะอันนี้ก็เป็น
ไป
ข้าวพี่น้องเนาะโอ้ยใกล้เก็บเกี่ยวแล้วพี่น้องเอ้ยประมาณ 4-5 มื้อเนี่ยเนาะบ่บุญ
โดย
เพราะว่าสิออกพรรษาแล้วนี่จักหน่อยนี่พี่น้องเอ้ยบ่กี่มื้อเอง
ยามมื้อออกพรรษาเลยเด้
เลย ใกล้แล้วพี่น้องเอ้ย
นี่ก็เข้าหากะพ่อเหมาเนาะทางนี้แต่ว่าทางบ้านเกี่ยวนะ
ทางบ้านเฮาเกี่ยวแล้วบ่บุญเนาะ
เกี่ยวแล้ว ก็เป็นบางเจ้าคือกัน คนเกี่ยว
เลย ใกล้แล้วพี่น้องออกทางถนนใหญ่แล้วบัดนี้เนาะ ออกถนนใหญ่แล้วพี่น้องไอ้บ้านนี่ไปเนาะบัดนี้รถ ไป ไปเลย โอเคเนาะบาบุญโอ้ยสำหรับแรกเขาต้องไปใช้ก้อนบาบุญนี่
อันดับแรกว่ะ
ฮะนี่บ่
นี่แหละนี่ <laughs>
โอ้พี่น้องเนาะ
น้ำมัน น้ำมัน
รุ่นน้ำกันว่าสิเฮาสิใช้น้ำกันเท่าไหร่มื้อนี้แต่ว่าการเดินทางไปเมืองเซโปนนี่
โอ้
ไกลกว่าเมืองพินเนาะ
ไกล ไกลกว่าเมืองพีน
แต่สำหรับเมืองพินยังร้อยเท่าไหร่นะบ่บุญ
อ่า200บ่
150พุ่นแหละ160พุ่น
เกือบ200พุ่นแหละเนาะ
เกือบ 200พุ่นแหละ
บัดนี้อันที่จะไปนี่มันเลย
ส่วนสิฮอดเมืองนองหมดแล้วยินบ่เตียงว่า
อ่า เลยเซโปนแน่เนาะ
เลยเซโปนขึ้นไปอีก
อ่า เมืองนองก็ตั้งแต่เกิดมาก็หากได้ยินพี่น้องเอ้ย
เมืองนอง
<laughs> บ่เคยไปจักเทื่อ
สิไปแบบนี้แหละเนาะ
ไปวันนี้แหละครั้งแรกในชีวิต
โอ้ย
ก็อยากเห็นคือกัน ว่าเมืองนองนี่เป็นจั่งใดเนาะ
โอ้ย
โต
เดินทางนี่ถือว่า อีกยาวไกลนะมื้อนี้พี่น้องเอ้ยจักสิ
อีกยาวไกล
จักโมงแหละพี่น้องเนาะแต่ว่าเฮาสิได้เดินทางไปเรื่อยๆเพราะว่าถ้าเฮาพบเจอพ่อแม่พี่น้องนำถนนหนทางเฮาก็สิมีเครื่องของในรถนี่เฮาก็สิพร้อมแจกให้เพิ่นเลยพี่น้องเนาะ มีหยังเป็นข้าวต้มขนมเป็นหรือว่าเป็นพ่อ
แม่น
น้องๆลาๆที่เพิ่นกำลังเลิกการเลิกเรียนมาเฮาสัมภาษณ์เพิ่นถ้าบ่มีอุปกรณ์การเรียนเฮาพร้อมที่จะแจกให้เพิ่นเลยพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ แต่ว่าเฮาเดินทางไปนี่ต้องไปเติมน้ำมันก่อนเนาะบ่บุญ
แม่นต้องเติมน้ำมันก่อน
หลักๆนี่ก็ประมาณ ตีคร่าวๆไว้เลยเนาะประมาณ 600,000 700,000 บ่บุญได้บ่
<laughs> ประมาณเกือบล้านพู้นแหละว่าเชียงเอ้ย
เกือบล้านได้เด้อ
เกือบล้านพู้นแหละ
โอ้
เพราะว่าหนึ่งมารถ ข่อยมัน จักรใหญ่เนาะ
จักใหญ่กินน้ำมันแน่
จัก กินน้ำมันแหน่จักรใหญ่ จักร2,500เนาะ
โดยแม่นพี่น้อยเนาะก็ อ่ะรุ่นน้ำกันว่าเฮาสิใช้เท่าใดมื้อนี้จกเคาะขอดแล้วมื้อนี้นะพี่น้อยเนาะ
ข้อถงข้อไทย
เคาะตุงเคาะไทยแล้วมื้อนี้ พี่น้องเนาะตอนนี้ก็ฮอดวงเวียนเซโนพี่น้อยเนาะเฮาสิเข้าไปเติมน้ำมันก่อน อันนี้ตั้งแต่ก่อนแต่ใดมาเนาะบ่บุญ อันน่ะเป็นตลาดเก่าเนาะ
ตลาดเก่าเด้อยู่นี่
ตลาดเก่านี่แหละพี่น้องไอ้จุดนี้แหละเนาะ แต่สมัยบ่เชียงกับบ่บุญยัง
ให้น้ำแม่
รอบ
ให้น้ำแม่นะ
ขอน้ำแม่ให้ไปน้ำแม่นะพี่น้องอยากมาตลาดเซโนนี่แหละจุดนี้แหละ เห็นว่าบ่ดีอกดีใจหลายช่วงนะเนาะ
จะมีประวัติบ่ล่ะ ประวัติข่อยมีเด้
โอ้ยเว้าเรื่องประวัตินี่ข่อยบ่อยากสิเว้า
อันเรื่องอันให้มานำแม่นี่
ให้มาน้ำแม่มาตลาดนี่แหละ
แม่นี่ตื่นตั้งแต่ ตี 4เนาะ
ตี 4
เพื่อเพิ่นจับไก่จับกามาขาย
แม่นนะ อยากมานำเพิ่น
<laughs> อยากมาให้ห้องต้องเตกเพิ่นก็บ่ให้มา
บ่ได้หยังก็พอใจนะ
บ่ได้หยังก็พอใจขอแต่ว่าได้มาตลาดน่ะนะ
แม่น
บ้านนอกเนาะก็เด็กน้อยพี่น้องเอ้ยเด็กนอก
เนาะ สมัยติบัดนี้อันนี้แต่ว่าเป็นตลาดเก่าแล้วเพิ่นย้ายมาอยู่ทางแวงแล้วล่ะตอนนี้เนาะแต่ว่ามันก็หลายปีแล้วบ่บุญเนาะ10กว่าปีประมาณ14
แม่น
15แล้วบ่จัก
น่าจะ10
ปัจจุบันตลาดที่เรานั่นอยู่ซุมื้อนี้เนาะ
แม่น10 ปลายปี
ตลาดหม้องเก่านี่ อันน่ะเพิ่น เฮ็ดเป็นตลาดแลงเนาะ ตลาดแลงแต่ตลาดที่เพิ่นตั้งใหม่นี่เป็นตลาดเช้าตลาดใหญ่พี่น้องเอ้ย
แม่น
แต่ว่าก็เปลี่ยนแปลงหลายอย่างเลยเนี่ยพี่น้องเนาะ นี่เนาะใกล้
ใกล้สิฮอดปั๊มแล้ว
แล้วพี่น้อง ปั๊มแล้วเนาะ บรรยากาศมื้อนี้ก็น่าจะโอเคอยู่เนาะบ่บุญฟ้าฝน
จังหวะเด้อว่าเสียง
คือสิได้เลทอยู่จะได้ช่วงบ่ายเนาะ
บ่แม่น จังว่าช่วงบ่ายเนาะตอนนี้น่ะแดดอยู่
แต่ว่าเฮา ให้คำตอบบ่ได้แล้วเนาะเพราะว่าบ่เป็นอันน่ะอิหยังเจ้าว่าเมื่อวานก็
พยัอุตุ
บ่ยันตุ
<laughs> พยัอุตุบ่อิหยัง
โอ้ยเว้ายากพี่น้องเนาะกันว่า ฟ้าฝนอากาศว่าแบบนี้ใครแน่
แม่น
พยานตุ
พยานอุตุหรือว่าพยาอุตุอิหยังบ่เสียงแม่นบ่เว้าได้เด้ข้อยเว้าบ่
โอ้ยเนาะต้องไปเรียนลิ้นนะลิ้นแข็งโพดนี่เจ้า
แม่นบ่
ต้องใช้แบบลิ้นแล้วๆแบบต้องฝึกหัดแหน่จักหน่อยนะ
พญาอุตุบ่หรือว่าจั่งใด
พญาพญาก็บ่แม่นพญานี่ว่าจังได๋
ฮะ พยานบ่ พยานอุตุจังซี้บ่อ๋อเพิ่นคือว่าเว้าว่าพยานอุตุ
เออ
เป็นแนวใด
รวมนะบ่บุญ
รวมบ่
รวมแบบมันน่ะ
อันมันเป็นคำเก่าบ่พยานอุตุนี่นะ หรือว่า
คำเก่าคำใหม่ก็จักได้น่าสิเพิ่นว่าเพิ่นเคยแบบว่าทางในเมืองในหยังเพิ่นก็เว้าแบบนี้นะเนาะแต่ว่าบ้านนอกของนาเฮามันเฮาบ่เคยได้ยินพญาอุตุบ้านนอกเฮาสิเว้าว่าฟ้าฝนอากาศแบบนี้ง่ายกว่าแต่ว่าส่วนหลายเพิ่นก็ตอนนี้เพิ่นก็นำใช้แบบนี้แล้วล่ะ
อ๋อ
ฟ้าฝนอากาศมันสิง่ายกว่า
ง่ายเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ก็แดดอยู่
โดย อ่ะบาดนี้ฮอดแล้วพี่น้อยเนาะ น้ำมันก็จักลิตรเท่าใดช่วงนี้
18
18บ่บ่บุญ
18 18 700อัน10กีบบ่ แม่นบ่
7 18,700กับ10กีบพี่น้องเอ้ยผู้ไปเนาะ โอ้ เดี๋ยวเด้อบ่บุญใจเย็นๆ ให้พ่อตู้เพิ่นไปก่อนบ่
เอ้า ตู้เพิ่นก็บ่ไป
อ๋อบ่เป็นหยังซั่นเนาะ ค่อยมาค่อยไปเนาะ อ่ะเอามาเบิ่งนำกันมื้อนี้เนาะ เอาสิใช้เท่าไรมื้อนี้บ่บุญ
เอา แบ่งครึ่งเนาะ
แบ่งครึ่งบ่
แบ่งครึ่ง
ว่าถ้าจำเป็นเด้อข่อยก็
จำเป็น
เพราะว่าเครื่องของนี่มันหลายแล้วเนาะต้องไปแจกให้พี่น้องให้เบิดแล้วนานๆทีขึ้นได้พี่น้องเอ้ย
คน หลาย จักแปดเนาะ
8แล้วก็ได้เนาะเอา8 ก่อน800,000พี่น้องเอ้ย
800,000 เอา
เนาะ
เปิดฝาบ่ถูกเลย
เอาเป็นได้นี่
เอา800,000โดย เติมให้หน่อยเด้อ
ให้ข่อยจักนิดนึงเด้อ
ให้ก่อนจักลิตรหนึ่ง
โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย
หยอกเด้อพี่น้องเนาะ ให้เพิ่นเติมให้เติมให้เพิ่นก็คือสิได้ย่างออกเลยแล้วเพิ่นก็ได้
มาน่า800,000เนาะบ่บุญ
800,000
อ๋อสิได้จักลิตรเด้บาดนี้พี่น้องเอ้ย
เบิ่งก่อนสิได้จักลิตรเนาะมาเสียงลงย่างลงไปเบิ่งดูได้จักลิตร
จะให้บ่เห็นบ่นี่จี้ใช้เบิ่งอยู่
พุ่นนะ บ่เห็นนะ
อาจจะจี้ใช้ให้พี่น้องเบิ่งแหน่
บ่เห็นได้บ่เสียง
เล็กๆน้อยๆนี่ฮะ
บ่เห็นนะ
บ่เห็นบ่เจ้าถอยไกลโพดบ่
พุ่นน่ะ แน่ๆสิถอยก็บ่ได้ละบาดนี้
โอ้ยเนาะ
อาจจะลงไปเบิ่งดู
เอา
ลงไปเบิ่งว่าได้จักลิตรเนาะอัน800,000นี่
800,000บ่
แม่น ลงไปเบิ่ง
บ่ลงก็ได้ถามทั้งเงิน เอ้ยน้องเพิ่นก็ได้เนาะ เพราะว่ารถอยู่ข้างหลังกับเพิ่นก็รอคิวอยู่
เอารอคิวจะบ่
แต่จกหรือแม่กระเป๋านะว่าบุญบาดนี้
จกก่อนบ่อะ
เป็นจังได๋สบายนี่
อยู่ไสเด้บัดนี้
พี่น้องเอ้ยเคาะถงเคาะไทยได้มื้อนี้
โต
ซื้ออันน่ะนั่นเด้อบ่บุญเด้อไปกินน้ำทางเฮามื้อนี้
ซื้อหยังเนาะ
ต้มหน่อไม้เด้อ
ต้มหน่อไม้
ต้มไม้ดองกับแจ่วนั่นแหละ
อันนี้ก็สิไปซื้อขนมมาเชียงเลย
ซื้อขนมให้
ซื้อขนมไว้ ไปแจก ก็สิซื้อประมาณอยู่ล้านหนึ่ง
โอ
มาเชียง้ ซื้อไว้ไปแจกเด็กน้อยที่ว่า
โดย
เพิ่นบ่ได้กินนั่นแหละแบบว่าอยู่ห่างไกลความเจริญน่ะเนาะ
ฮะบ่วนนี่เด้อแบ่งครึ่งให้ค่อย
แบ่งครึ่งเนาะบ่แบ่งครึ่งบ่ได้นะบ่เชียงเอ้ย ตายดิ
<laughs> บ่จบรถนี่ดิ
ต้อง โอ้บ่ได้ดิ
<laughs>
ช่วงนี้ช่วงแบ่งครึ่งนี่
โอ้ยพี่น้องเนาะ
800,000นี่ข้อยก็บ่รับประกันนะว่าสิกลับมาได้หรือบ่
เพราะว่ายัง บ่แน่เขาอาจจะไปเดี๋ยวคุยกับทางบ่เตียงเบิ่งเพราะว่าถ้าเครื่องของแจกบ่เบิดภายในมื้อนี้เนาะยามมันค่ำเขาก็ต้องนอนค้างคืนอีกคืนนึง
ค้างคืน อ๋อ
ค้างคืนนึงนะจะได้เดินทางไปต่อใส่ก็ยังบ่ฮู้เนาะ
โดยได้จักลิตรเนาะ 42ลิตร
เท่าใดนะบ่บุญ
42
บ่42พี่น้องเอ้ยเนาะ
8 ล้านพุ่นได้นี่น่ะ <laughs> เลยขอบใจเด้อ
อ้าวเนาะ42ลิตรพี่น้องเอ้ยการเดินทางภายในมื้อนี้พี่น้องเนาะว่าสิ
42ลิตร
คือเขาว่าเนี่ยพี่น้องเอ้ยทางทีมงานเนาะปรึกษากันเบิ่งถ้าไปจะ เครื่องของพอมันหลายก็ถ้าแจกบ่เบิดภายในมื้อนี้กับมื้ออื่นน่าจะอยู่อีกแล้วก็ตอนเย็นสิได้เดินทางกลับลงมาพี่น้องเอ้ย นะโอเคพี่น้องเนาะก็ถือว่าการเติมน้ำมันสิได้เดินทางไปภายในมื้อนี้ก็ถือว่าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยบัดนี้พี่น้องเนาะ วันนี้ก็ บ่บุญกับบ่เชียงก็สิ ขอลาพ่อแม่พี่น้องเฮาไปเพียงเท่านี้ก่อนบัดนี้พี่น้องเนาะ
โดย ก็ไปพ้อไปเจอกันอยู่ เมืองนองหรือว่าเซโปน
เมืองนองเซโปนพี่น้องเนาะไปชมบรรยากาศนำกันพี่น้องเลย
โดย
อาจจะหลายเคสอยู่พี่น้องเนาะไปเบิ่งรับชมนำกันพี่น้องเอ้ยเมืองเซโปนพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้พี่น้องเนาะบ่เสียงกับบ่บุญก็สิได้กราบลาและสบายดีพ่อแม่พี่น้อง ว่าอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศกันเบิดสุขุสุคนพี่น้องเนาะจังใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทางทีมงานเฮาอีกต่อไปพี่น้องเอ้ย ไปแล้วพี่น้องเนาะสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดี โดยสบายด
เบิดสุขุสุคนพี่น้องเนาะ
ี
สบายดีเด้อไปบ่บุญเนาะ
โดย